ค่ะ เรียนนายแพทย์เจ๊อิดเละดือเละนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ดิฉันแพทย์หญิงคณิษฐายอมเต็ม หัวหน้ากลุ่มภารกิจปฐมภูมิในนามคณะกรรมการดำเนินงานขอขอบพระคุณ ท่านนายแพทย์เจ๊อิดเละดือเละ รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะคะ ขอเรียนความเป็นมาในการจัดอบรมครั้งนี้เพื่อให้ทราบโดยสังเขปดังนี้ สืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องโรคเอดส์ในสถานศึกษากระทรวงสาธารณสุข กรมควบคุมโรคได้มอบหมายให้โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์และคปสอ.เมืองนราธิวาสเป็นแกนนำในการจัดประชุมอบรมรณรงค์ป้องกันโรคเอดส์ให้นักเรียนของสถานศึกษาเอกชนสอนศาสนาระดับชั้นมัธยมจำนวน 300 คน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้ตระหนักถึงการป้องกัน และปัญหาของโรคเอดส์ตลอดจนการอยู่ร่วมกันกับผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างถูกต้องและเห็นถึงความสำคัญของนักเรียนครูในการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ในสถานศึกษา ซึ่งถือเป็นการป้องกันในระดับรากหญ้า โดยครูในฐานะเป็นผู้พัฒนาคุณภาพของคนสังคมทั้งความรู้ ทักษะและเจตคติ ในการพัฒนาคนจึงต้องมีความรู้ในการที่จะ ดูแล การอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคเอดส์อย่างถูกต้อง ในการปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือ ผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ใช้งบประมาณจาก กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรค บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดการประชุมและบรรยายพิเศษตามแต่พิจารณาเห็นสมควรต่อไปค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนศอลาตุสสลามุอะลาอัชรอฟิลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม ก็ วันนี้ก็มีความยินดีนะที่ได้มา เปิดงานเอดนะในหัวข้อเรื่องโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลเอดตามบริบทมุสลิมและวันเอดโลกนะฮะ เรื่องของโรคเอดก็เป็นโรคสำคัญนะโรคสำคัญเพราะเราคงรู้จักกันหมดมีใครไม่เคยรู้จักโรคเอดไหม ยกมือขึ้น นะคิดว่าพวกเราคงรู้จักโรคเอดนะเพราะว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รุ่นท็อปใช่ไหม <laughs> ถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นรุ่นท็อป รุ่นที่รุนแรงที่สุดนะฮะที่เป็นแล้วนะสมัยก่อนก็ตายกันหมดเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะฮะทีนี้การป้องกันโรคเอดเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะพวกบ้านเรานะบ้านเราเนี่ย บ้านอื่นเราไม่ต้องสนใจเอาสนใจบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมุสลิมเนี่ย การรักษาที่ดีที่สุดคืออะไรครับ ปฏิเสธดีคืออะไรครับ การป้องกัน นะ ของอิสลามเราเนี่ยการในเรื่องของการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราสังเกตดู ถ้าในกุรอานก็จะมีตักรอบูตักรอบูนะลาตักรอบูแต่ในมัสยิดอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ ใช่ไหมดีที่สุดคืออย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้นู่นอย่าเข้าใกล้เนี่ยดีที่สุดใช่ไหมเราเรียนศาสนาเราก็รู้กันอยู่นะฮะในกุรอานก็จะพูดไป จะเป็นอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่นะไม่ได้พูดถึงให้รักษายังไงทำยังไงนะการรักษานี่ยุ่งยากใช่ไหม ต้องถูกเจาะเลือดต้องถูกกินยาเนี่ยเจาะเลือดไม่รู้กี่ครั้งต่อปีกินยาไม่รู้ต้องเท่าไหร่ยาก็กินแล้วก็ขึ้นใส่อาเจียนนะไม่หลอยอะกินยานะเพราะนั้นก็ป้องกันก็ดีสุด ทีนี้ ในวิธีการป้องกันเนี่ยมันมีหลายวิธีเยอะเลยนะ แล้วแต่ถ้าตามในสื่อใช่ไหม ในสื่อใหม่ๆก็อะไรนะของพระเอกหนังใช่ไหมที่พูดถึงเรื่องการป้องกันก็ป้องกันไม่เป็น ของตามสื่อมีเยอะแยะหลายวิธีนะตามวิถีของอิสลามนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่การป้องกันเราก็จะมีบริบทของเรานะ ที่เราพูดถึงในเรื่องของการป้องกันโรคและการสร้างเสริมสุขภาพอื่นๆนะแต่วันนี้เราคงพูดถึงเฉพาะเรื่องของการป้องกันโรคเอดส์นะก็จะมีวิธีการของศาสนาของเราเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีวิทยากรมาพูดให้เราฟังนะฮะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ เนี่ย มาฟังครั้งนี้ก็หวังว่าพวกเราเนี่ย คง มารับความรู้นะความรู้ทั้งในเชิงของวิทยาศาสตร์นะเชิงของวิทยาศาสตร์ก็คือว่าโรคเอดส์เป็นยังไงอาการเป็นยังไงจากเชื้ออะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องรู้นะฮะ และในเชิงของศาสนาที่เราจะต้องทำยังไงจริงๆมันเป็นไงการป้องกันโรคนึกเป็นอิบาดัตอย่างหนึ่งถูกไหมใช่ไหมถ้าเราไม่ป้องกันโรคเราเป็นโรคเอดส์เราจะละหมาดได้ไหม เราจะปอซอได้ไหม เราไปฮัจญ์ได้ไหม ไม่มีแรงไม่รู้จะไปยังไงไปฮัจญ์มีตังก็ไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการสร้างเสริมสุขภาพโดยเฉพาะของโรคเอดส์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะอุสตาเองก็ต้องให้ความรู้เน้นตรงจุดนี้นะก่อนที่เพราะว่าการเตรียมตัวก่อนทำอิบาดะห์นี่สำคัญนะถ้าเราไม่พร้อมร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ย ทำอิบาดะห์ก็ไม่ได้เต็มที่นะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับ ก็ จากข้อมูลที่ท่านวิทยากรท่านผู้จัดได้รายงานมาก็พบว่าการพัฒนานักเรียนที่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการป้องกันและการแก้ปัญหาของเด็กเยาวชนในระดับรากหญ้านะฮะ ขอให้ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมอบรมวันนี้ได้ทำความเข้าใจและอบรม ทักษะชีวิตในครั้งนี้แล้วก็ใช้ประโยชน์จริงนะเอาไปใช้ประโยชน์จริงแล้วก็เอาใช้ประโยชน์กับคนรอบข้างเราด้วยนะฮะ และเป็นประโยชน์ในสถานศึกษาของท่านนะฮะก็อยากจะให้พวกเราที่มาฟังครั้งนี้นะฮะจริงๆเมื่อกี้คุยกับท่านผู้จัดทางสจ.บอกว่าอยากจะจัดให้ทั่วทั้งจังหวัดเป็นไปได้ไหม ให้ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเราเนี่ยพวกเราใช่ไหมต้องมาสอนใช่ไหมอิสลามสอนให้เราสอนต่อๆกันไปเป็นใช่ไหมอุสตาก็สอนเราเราก็สอนต่อเป็นอิบาดะห์ของเราอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นความรู้ในการป้องกันโรคก็ส่วนหนึ่งก็เป็นอิบาดะห์เหมือนกันเพื่อเราจะทำให้มีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ปลอดจากโรคเพื่อทำอิบาดะห์นี้แล้วก็สามารถสอนต่อๆกันบ้างในกลุ่มเล็กๆเราก็สามารถสอนกันเองได้ในครอบครัวในเพื่อนรอบข้างในหมู่เพื่อนๆนะครับนะ ก็อันนี้ได้เวลาอันควรแล้วนะฮะขออนุญาตเปิดประชุมอบรมโครงการเยาวชนรุ่นใหม่ห่างไกลเอดส์ตามบริบทมุสลิมเนื่องในวันเอดส์โลกปี 2557 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ